ว้าว มีอุโมงค์ด้วย
หนึ่งสองสามสามชั้น
คักแท้
แม่เฒ่ามีนี่วะ
ขอนแก่นยังบ่มีเนาะแบบนี้เนาะ
แม่เฒ่ารับ
มีอุโมงค์
ครับอันนี้
เป็นจีน
ลอดใต้ทาง
ใต้สะพานเนาะ
ขอนแก่นยังบ่มีเด้อ
อ้าวบนอะไรจิสะบนทางสะพานบนรถข้ามมาดิไม่ได้บนนั้นอะบ่จักบนเฮาสับอันนี้ก็อยู่บนอุโมงค์อะ
เกดเห็นว่าจะมีรถมอไซค์หรือว่ารถจักรจอดเต็มเลยเนาะ บ่รู้ว่ารถมาแต่ไสคือว่าหลายแท้เนาะ
หมอบางกอก นี่ก็ต่อดิ
หรือว่าเป็นรถของคนที่มาใช้บริการของโรงพยาบาลหรือบ่
บ่ได้ก็ด้านหน้ากันติ
มีอเมซอนมีสตาร์บัคพร้อม
อ่าสูงเลย
อเมซอน
และตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วสถานีรถไฟของจังหวัดอุดร สบายดีทุกคน และมื้อนี้มาพบกับกุ้งและช่องกุ้งพาเที่ยว มื้อนี้เนาะกุ้งก็ตื่นแต่เช้า เพื่อจะพาทุกคนเดินทางจากจังหวัดสกลนครไปอุดรธานีประเทศไทย และตอนนี้เรากำลังเดินทางมาฮอดตัวเมืองจังหวัดอุดรธานี และก็เป็นครั้งแรกของกุ้งเนาะที่ว่าเดินทางมาไกล
สะพานขึ้นสะพานลอย
ฮอดจังหวัดอุดร บ่เคยเห็นมาก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยว่าตัวเมืองของจังหวัดอุดรจะใหญ่ส่ำใด จังหวัดอุดรมีชายแดนติดกับหนองคาย สกลนคร กาฬสินธุ์ และขอนแก่น มี เอฟ ซี หลายคนคอมเมนต์อยากให้กุ้งมาเที่ยวจังหวัดอุดร และตอนนี้กุ้งได้มาเที่ยวและมาฮอดจังหวัดอุดรแล้วเด้อ ถึงว่าเรตเงินจะเฟ้อก็บ่แม่นปัญหาสำหรับเราเด้อ
ฮอดแล้วอุดรธานี ว้าว ครั้งแรกที่มาเห็นอุดรธานี
เป็นยังไง
ตลาดเมืองทองเจริญศรีแมคโคร
ในตลาดสดนะ
ตลาด
ผลไม้
ตลาด ตลาดซื่อๆตลาดเฉยๆ ตลาดเฉยๆ คนลาวเอิ้นตลาดซื่อๆ เอิ้นแล้วก็เป็นเว้า เว้าแล้วก็เอิ้นอิหยังนี่
เออ
อิหยังนี่แอ เออโบสถ์
ศาสนาคริสต์
สะพานลอยบ่เขา
เซนต์แมรี่
แม่นบ่โรงเรียนคริสต์เดะนี่
นะ เซนต์แมรี่
เค เอฟ ซี ก็มีเด้อ
อุดรนี่คือชื่อ
มี เอฟ ซี ชาวอุดรได้มาเบิ่งอยู่บ่น้อ คอมเมนต์มาบอกกุ้งแหน่เด้อ และการเดินทางจากสะหวันนะเขตฮอดอุดรก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเนาะ และเป็นครั้งทำอิฐของกุ้งที่มาฮอดจังหวัดอุดร
สนามมันอบต รถเริ่มติดเลยตัวเมืองคล้ายๆกับขอนแก่น
ก็พักบ่ได้ รถหลายเด้เนาะ
นี่
เข้าเขตตัวเมือง ส่ำกับ อุดร อุบล
กรุงศรีมันอยู่
ขอนแก่นเนาะ
เนาะไม่ใช่
มื้อหน้าเมือปากเซ แล้วเราเมือทางไทยเนาะ ไปทางอุบล
อุดร นี่ทางกระเป๋า
มีคือกันแหละทางรถไฟ
ทางกระเป๋ารางรถไฟ มันก็ต้องมีเนาะเพราะว่ามันผ่านอุดรไปหมดอ่ะ
โอ้คักอีหลี แมคโดนัลด์บ่
เอเชียนเกม
ป๊า นี่บ่จังหวัดอุดร เอกอุดร โรงพยาบาล
มันหน่วยใหญ่
และจังหวัดอุดรที่คนลาวมักมาส่วนหลายจะเป็นวัดคำชะโนด กุ้งเองก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อเนาะ บ่รู้ว่าเดินทางจากตัวเมืองอุดรไปฮอดคำชะโนดนี่ใช้เวลาโดนบ่ และจังหวัดอุดรก็เป็นจังหวัดที่ใหญ่ และก็การเดินทางก็สะดวกสบาย รถบ่ติดเนาะ
อุดรกับขอนแก่นนี่จังหวัดใดใหญ่
เจริญรถติด
ขอนแก่น
ขอนแก่นมา
ขอนแก่นใหญ่กว่า
ถามไปนะ
ธนาคารกรุงศรีบ่เป็นสีเหลือง มาฮอดนี่ก็มีแต่ป้ายรถอุดร
Travel Service แปลกเลย
จักแยกนี่ห้าแยก
และผ่านมากุ้งเคยไปจังหวัดขอนแก่น กุ้งก็รู้สึกว่าขอนแก่นก็ใหญ่เนาะ แต่บ่แน่ใจว่าขอนแก่นกับอุดรจังหวัดใดใหญ่กว่า กว้างกว่า และจังหวัดใดเจริญกว่ากัน ถ้าไผรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกุ้งแหน่เด้อ
เป็นเมืองแบบตึกเก่าหลายเนาะ ตึกที่สร้างมาโดน
ตลาดไทยอีสาน
อุดรนี่
อุดรธานี
อุดรนี่มีอันดาราไผนี่ดังๆ
ปอยฝ้ายมาลัย เสียงอีสาน
ไปถามเขาเจ้านี่แหละ
หนองคาย หนองคายเลี้ยวขวาฮอดวงเวียนเลี้ยวขวาเลย จัดไป
มื้อหน้าจึงสิมานอน แม่นบ่ แม่น อันนี้น้ำพุ แม่นบ่น้ำพุหยังแอ
ผู้ห้าม
ประจักษ์ ออกไปทางไหนแหละ
โอ้ร้านขายทองหลายอีหลี แม่นๆไปโลด
หลายแยกเนาะ ตึกใหญ่จังวะใหญ่กว่าขอนแก่นเลยก็ไปเบิ่งว่า ต่างแต่เป็นตึกเก่าหลาย
นาฬิกา อยู่ไทยมาเห็นหอนาฬิกาเหรอ ถือเลย
เกมโอเวอร์เลยเด้อ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออปุ๊บปั๊บปั๊บ
เอาหลับตาแล้วบ่เนี่ย
เรียบร้อย
เมื่อกี้ยังยังฟังเลยบ่อยากหลับ
ป้าโดนเติบเลยนี่
เพื่อที่เขาโมซาลิฟเนาะ กดสัตว์ดาวอ่ะมันมันมันโหลดเดี๋ยวนะ
เลี้ยวซ้ายแล้ว
ไปไปตามวงเวียน
ฮะ
ไปซื้อบอลวงเวียน
แมนแมนแมน
เลี้ยวขวา
ไม่คิดว่าเพิ่นสิต้องโปะทาง
คุณโจ
และกุ้งรู้สึกดีใจหลาย มี เอฟ ซี หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม
ตึก
ตึกคอม
แลนด์มาร์ค
ตึกคอม
เออ
พลาซ่า
เขาขายคอมพิวเตอร์
ใช่
ขายหลายอย่างเป็นเป็น
อ๋อซื้อคอม
อยู่ใช่
นี่นี่นี่
สตาร์บัคคอฟฟี่
สตาร์บัค พวกเขาบอกมากินอยู่นี่เนาะสตาร์บัค
และเราเดินทางเข้ามาถนนเส้นนี้เนาะ รถรู้สึกว่าจะหลาย การจราจรก็แออัดแหน่จักหน่อย แต่การจราจรก็ยังเคลื่อนตัวได้ดีอยู่
ตลาดบ้านห้วย ตลาดสด
ไอ้นี่ค่ะ ส่งต่อหมดเลยเด้อ ตัวมันอีกเลยนะ
แล้วเราก็เดินทางกันไปต่อ มื้อที่กุ้งมาเป็นมื้อวันที่หนึ่งเนาะ วันหวยออก
มื้อนี้หวยออกเนาะ เขายังนั่งขายหวยอยู่ เต็มถนน
มา
และนี่บ่แน่ใจว่าเป็นโรงพยาบาลหรือว่าเป็นโรงแรม เพราะว่ากุ้งอ่านป้ายนำบ่ทัน ถ้าไผรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกุ้งแหน่เด้อ
โอ้ ลาวเจอลาว
และจังหวัดอุดรคนลาวก็มักมาหลิ้นมาเที่ยวเนาะ เพราะว่าอยู่บ่ไกลจากหนองคาย
โอเคไง
เดินทางประมาณซาวหาสามสิบนาทีก็มาฮอดแล้ว และตอนนี้กุ้งก็ตื่นเต้นเนาะเพราะจะได้ลอดอุโมงค์
ทางเทิงไปทางไหนไปแถว
ว้า
แล้ว
ว ว้าว มีอุโมงค์ด้วย
หนึ่งสองสามสามชั้น
คักแท้
ไม่เท่าอีกใช่ไหม
ขอนแก่นยังบ่มีเนาะแบบนี้เนาะ
ไม่เท่ารับ
ยังจะ ตื่นแล้ว
มีอุโมงค์
ไม่เบียดเลย
ครับอะไร
เป็นจีน
ลอดใต้ทาง
ใต้สะพานเนาะ
ไม่อยู่เบียดเลย
ขอนแก่นยังบ่มีเด้อ
เห็นบ่ได้ เจริญเท่านี้นี่ เมืองใหญ่ซื่อๆแต่บ่ได้เจริญ โดน
เอ้า บน อะไรนี่ซะ บนทางสะพานบนรถข้ามมาดิ
อยาก
ไม่ได้บนนั้นอะบ่จักบนเฮาสับอันนี้ก็บนอุโมงค์อะ แมวมา
มีจิฟฟี่ด้วย
มีพิซซ่าด้วย
แมคแคนยอนด้วย
ห้องน้ำด้วย
มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย เค เอฟ ซี ก็มี
มีรถด้วย รถของหมอพยาบาลก็มีด้วย
รถโรงพยาบาล รถโรงหมอ
น้
อเมซอนก็มีอีก ครบเลย ห้องน้ำก็มีอยู่สองเบื้อง
หลุดแนว
และตอนนี้เราก็กำลังจะลอดใต้สะพาน บ่รู้ว่าเป็นสะพานหยัง ถ้าไผรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกุ้งได้เด้อ
ว้าว ใหญ่แท้
และอยู่กลางถนนทั้งสองฟากของสะพานจะมีสัญลักษณ์แบบนี้เนาะ บ่รู้ว่าเป็นสัญลักษณ์มันหมายถึงหยัง น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุดร ถ้าไผรู้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ
ถนนใหญ่ๆแถวไปปั๊มน้ำมัน
และถนนเส้นนี้ถ้าเราขี่ตรงไปเรื่อยเรื่อยเนาะ ก็จะไปฮอดจังหวัดหนองคาย
เอ้เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปสิลงไปแล้วลงไปแล้วเกียมเกียมเกียมหนึ่ง
อีกห้าร้อยเมตร กลับรถที่ถนนหมายเลขสองหนึ่งหก
ลงไปลงแล้วลงไปแล้วหนึ่งสองสาม ขับอ่ะ
พวกเขาเห็นเธอ
เซ็ตๆอย่างงี้
แต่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 เราว่าว่าเซ็ตเซ็ตเนี่ยแต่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 
เออ ขับอ่ะ
ว้าว
กลับรถที่ถนนหมายเลขสองหนึ่งหก
ค่ะกะลีมื้อนี้เฮาสิได้กบไปกบมานำประตูนี่แหละ
เออ เอาเอาเป้ารับเออเอางานบ่เห็น
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสอง
ว้า ขับอ่ะ เขาเอิ้นหยัง เออเขาเอิ้นโอ้
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสอง
มันบ่ให้กลับ ไปทางหน้าก็แล้ว
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยอุดรดุษฎีเก้า
มื้ออื่นนี่ สิไปวัดอันนั้นเด้อตัวข่อยลงคลิปนี่ เออแล้วก็ไปหัวไร่อารีนาไกลเรือขึ้นไปไปใส่กับไป
อืม
แต่ต้อง
มันก็หมดเวลาแล้วเอจะไปสองวันกัน
แต่ต้องมีสองบ่อนนี่
อืม มันก็หมดเท่านั้นแล้ว
เพราะว่ามื้อหนึ่ง
ไม่สิขับรถอยู่ใช่บ่
มื้อหนึ่งข่อยสิไปขอพร
อืม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยอุดรดุษฎีเก้า
ขอเรื่องเดียว ขอว่าอันให้ถึงเลขหกโต แล
แหล่ไปละสองแล้ว
จึง ขอให้ได้อันให้ลึกให้ถึงเลขหกโต
และตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์กู้ภัยมูลนิธิของจังหวัดอุดร ถนนในตัวเมืองเส้นนี้เพิ่น ในเลนกลางเนาะเพิ่นจะปลูกต้นดอกไม้ ต้นไม้สูงแบบนี้งามเนาะ ร่มเย็น เบิ่งแล้วก็สบายตาสบายใจ
อ่า เขียนไป
ແລະຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດແລ້ວ ເຊັນທຣັລພລາຊາ ຈັງຫວັດອຸດອນ ຢາກຍ່າງເຂົ້າໄປເລາະຖ່າຍຮູບ ໄປເລາະຫຼິ້ນຊັອບປິງ ຢາກພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ມີເวลาໄປຊ້ຳເນາະ โอกาสหน้าเด้อ ດຽວກຸ້ງຈະພາເຂົ້າໄປເບິ່ງ ແລະບໍລິເວນນີ້ເຮົາຈະສັງເກດເຫັນວ່າຈະມີລົດມໍໄຊຫຼືວ່າລົດຈັກຈອດເຕັມເລີຍເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າລົດມາແຕ່ໄສຄືວ່າຫຼາຍແທ້ເນາະ
โรงหมอบางกอก
นี่ก็ต่อเด็
ຫຼືວ່າເປັນລົດຂອງຄົນທີ່ມາໃຊ້ບໍລິການຂອງໂຮງພະຍາບານຫຼືບໍ່ ແລະຢູ່ໂຮງຮຽນນີ້ເນາະ ເພິ່ນມຸງຫຼັງຄາ ໜ້າຈະເປັນລານກິດຈະກຳ ເພິ່ນເຮັດມຸງຫຼັງຄາໃຫຍ່ມາກ
แจ๋วแหวว กระทะแจ่วฮ้อน เปิดเลยด้านหน้าบ่ได้ก็ด้านหน้าคือกันติ
มีอเมซอนมีสตาร์บัคก็
อ่า สูงเลย
อเมซอน สตาร์บัค
โรงหมอบางกอกเนาะ หรือโรงหมอกรุงเทพ ใหญ่แล้วก็สูงมาก สวยจริงๆ โรงแรมนี้เขียนภาษาลาวนำ ยินดีต้อนรับ สำหรับภาษาไทยเนาะ คนลาวทุกคนก็เกือบว่าจะอ่านได้หมดทุกคำเลยสำหรับศัพท์ไทย แต่ว่าเรื่องเขียนนี่เขียนบ่เป็น อ่านออกเขียนบ่ได้ <laughs> และเราก็เดินทางกันไปต่อเนาะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งสถานีรถไฟของจังหวัดอุดร ว่าจะเป็นจั่งใดไปเบิ่งนำกันเลย และตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วสถานีรถไฟของจังหวัดอุดร แต่ตอนที่เรามาบ่เห็นมีรถไฟเลยเนาะ บ่มีรถไฟจอดอยู่จักคันเลย หรือว่าเป็นนำยังบ่ฮอดโมงของรถไฟมาจอดบ่ ได้เห็นแต่รางรถไฟเนาะ มีหลายเส้นเลยทุกคน และนี่น่าจะเป็นโรงแรมนะทุกคน หรูหรามาก อยากมานอนเด้จักคืนสองคืน ราคาประมาณเท่าใด ถ้าไผรู้คอมเมนต์มาบอกกุ้งแหน่เด้อ ถ้ามีโอกาสหน้าจะได้มานอนพัก ทางในคือสิงามหรูหรา แต่ราคาคงจะแพงมาก เพราะว่าอยู่ในตัวเมืองแล้วก็อยู่ใกล้สถานที่ที่ท่องเที่ยวหลายบ่อน
ไฟฮะเลี้ยวขวาบ้านวะซื้อเลย
เดี๋ยวทางซ้ายก็ได้อีก
และตัวเมืองก็สะอาดสะอ้างเนาะ ผู้คนหลากหลาย การเดินทางก็สะดวกเนาะ ถนนหนทางก็งาม
คือหยังวะทางเทิงเหลืองๆนี่
หมายเลขสองสอง แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ศาลเจ้าเนรมิต
เลย ดีทาวเมลก็บอลมาขึ้นนี่นะเขาจะจัดงานเนาะ
แม่นะ
อ๋อทางสถานีรถไฟ
แม่
ตัดถนนแบบนี้เลย
มีพันมีไว้นี่ มา
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
เป็นบ่อเอาเครื่องมา
และมื้อนี้เนาะ เราบ่เห็นรถไฟซ้ำ
รถไฟมาจอด
เห็นแต่ทางรถไฟแล่นผ่าน มีอยู่หลายเส้นเลยเด้อ
เรื่องมันต้องเลือกคนชิงค่าเนี่ย เป็นตู้เป็นตู้ โอเค
และคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ กุ้งขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สบายดี